นี่นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสองจุดแปดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบจุดแปดเก้า มิลลิโอห์มนะครับ นี่นะครับ น้ำกลั่นของช่างหนุ่ยนะครับ <laughs> นี่เปิดจากก๊อกนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับ แบตเตอรี่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี เอ นะครับ นี่ครับ กู๊ดแบตเตอรี่นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ดีนะครับ ความต้านทานนะครับ เหลืออยู่ที่ หกจุดสี่ มิลลิโอห์มนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็มานะครับรีวิวการซ่อมนะครับ ทำเสาแบตเตอรี่เนาะ ก็ลูกนี้นะครับ ลูกค้าเอามา turn นะครับ เป็นแบตที่ลงจากรถนะครับ แบตที่ลงจากรถกระบะนะครับ ลูกค้าเอามา turn แบตที่ร้านไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าอาการเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้ ผมรู้ค่าแหละแต่ว่าผมวัดให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง วัดค่าให้ดูก่อนปึ๊บ จึบ สิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับ เหมือนจะปกติเนาะ ถ้าเอามิเตอร์ธรรมดาวัดนะครับ ก็ กด test ไป นี่นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสองจุดแปดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบจุดแปดเก้า มิลลิโอห์มนะครับ สาเหตุนะครับ เรามาดูกันเลย นะครับ วันนี้เราจะฟื้นฟูนะครับ ด้วย เครื่องฟื้นฟูตัวนี้นะครับ ที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ ก็ที่ผมเจอมาผมเปิดมาเลยนะครับ ผม นี่นะครับ สังเกตดู ในเอ่อ แต่ละช่องเนี่ยไม่มีน้ำเลย เนี่ยนะครับ ไม่มีน้ำ กันไม่มีน้ำเลย แบตแบตมันน้ำมันแห้งอะครับ ดูจากด้านข้างอะ เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับ อันนี้รอยน้ำกรดใช่ไหมเนี่ย ปกติมันต้องอยู่ประมาณนี้เห็นไหมขีดนี้เนาะแต่อันนี้มันลงมาต่ำกว่าขีดโลนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ น้ำแบตมันแห้ง ดูจากข้างบนก็ อ่ามันไม่ท่วมเลยแต่ทุกช่องนะครับแผ่นธาตุเนี่ยไม่มีน้ำเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงใกล้ๆเนี่ยไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวเราก็ทำการเติมน้ำ น้ำที่ต้องเติมกลับเข้าไปก็คือน้ำกันนะครับน้ำกันอย่างนี้นะครับ เติมให้มันอยู่ในระดับ นี่ upper นะครับก็คือระดับสูงนะครับนี่นะครับน้ำกันของช่างหนุ่ยนะครับ <laughs> นี่เปิดจากก๊อกนะครับนี่โอ้โห น้ำกลั่นหาได้ง่ายนะครับจากก๊อกน้ำ บ้านเราเองนะครับ น้ำสะอาดนั่นแหละครับ เดี๋ยวอย่าดราม่านะครับคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวบอกเอาน้ำธรรมดามาทำทำไมเนี่ยเอาน้ำประปามาทำ ลองดูครับว่าน้ำประปาเนี่ยมันจะกลับมามีไฟไหมแบตจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะครับเป็นแนวทาง นะครับ ส่วนหนึ่งก็นี่ขึ้นอยู่กับเครื่องฟื้นฟูด้วยนะครับว่าแบตมันจะกลับมาได้ไหมนะครับ นี่ก็เบื้องต้นนะครับเราเบื้องต้นก็คือต้องทำให้แบตเตอรี่กลับมาเป็นปกติก็คือต้องเติมน้ำก่อนหลักการนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำอยู่ในแบตเห็นไหม นี่ให้มันเติมขึ้นมา ถึงไอ้นี่ก็ได้พลาสติกใช่ไหมที่บางๆให้มันเป็นแผ่นๆแหย่ลงไป นี่ทุกช่องนะครับเต็มแล้ว นี่ โอเคเดี๋ยว จะทำการชาร์จนะครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการชาร์จ ก่อน อ่ะคลิปเลย ปึ๊บ นี่ ผมจะลองทำการตั้งกระแส อันนี้ก็ความถี่ปรับไปเลย วันนี้นะครับ ความถี่สูงไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมาลองเร่งกระแสกันครับ อ่า สังเกตดูแบตนะครับถ้ามันกินแอมป์มันจะลดลงอย่างนี้เห็นไหม นี่ตั้งไว้ตอนไหนก็ได้สักหกเจ็ดแอมป์ไหมมันจะลดลงไหมถ้าแบตกินแอมป์นะครับ นี่สามสิบนี่เห็นไหม ลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออ่ามีแนวโน้มว่าแบตมันจะกลับมา ใช้ได้ดีนะครับเพราะว่าดูจากอะไร ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ แบตมันใช้ได้จนถึงปีหกหกแล้วนะครับนี่ที่เขา เอ่อ เขียนมานะครับบริษัทเขาแปะมาคือตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงหกหกนะครับ อายุการใช้งานของมันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการชาร์จฟื้นฟูแล้วนะครับ กระแสอยู่ที่ห้าแอมป์ อันนี้เครื่องนี้เจาะไม่สวยนะครับผมเจาะเอง นะครับลูกน้องเจาะสวยผมเจาะไม่สวยนะครับไม่ได้เอาไว้ขายตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ใช้นะครับก็ ไม่อยากขายลูกค้าเพราะมันมันมันไม่สวยนะครับเป็นเครื่อง อีกเครื่องนึงนะครับเอาไว้ ฟื้นฟูหน้าร้านนะครับ เร่งกระแสไปครับนี่ อ่า ตอนนี้หน้าเครื่องอยู่สิบแอมป์นะครับสิบห้าโวลต์เดี๋ยวมาลองวัดกระแสจากคลิปแอมป์ดูว่ามันจะได้อะไรปึ๊บ สิบเอ็ดจุดสี่สอง นะครับ เดี๋ยวกดดูกระแส เอ ซี นะครับว่ามันฟื้นฟูที่เท่าไหร่ เอ ซี อยู่สิบสี่นะครับ สิบสี่จุดสอง แอมป์นะครับ ดี ซี อยู่สิบ กว่าโอเคเพราะแบตตัวนี้มันแบตเจ็ดสิบนะครับแบตเจ็ดสิบแอมป์ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ เริ่มเดือดแล้ว นี่ฮะ แบตเริ่มเดือดแล้วครับ นี่ เดือดทุกช่องเลยผมว่ามีแนวโน้มกลับมา ดี ตอนแรกก็ ซี ซี เอ อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ถ้ารถกระบะทั่วไปก็ สามร้อย สามร้อยสามสิบเนาะ กระบะเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะสามารถสตาร์ทได้นะครับโอเคเดี๋ยวสัก สองชั่วโมงนะครับจะผมจะชาร์จได้อย่างนี้แหละ สองชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันค่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ อ่า หลังจากผ่านไปนะครับสองชั่วโมง เดี๋ยวผมมาวัดค่าให้ดูนะครับอันนี้ก็ถอดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับ แบตก้อนนี้นี่ก็ปิดเครื่องแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ก็ค่าโวลต์ยังแข็งอยู่ ค่าโวลต์ยังแข็งอยู่ที่แรกก็ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ลดลงมาละเดี๋ยวลอง test ตอนนี้ก่อนแป๊บให้ดู เทียบชัดๆนะครับนี่นะครับแบตเตอรี่นะครับกูดแบตเตอรี่ เอ่อ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ ค่าความต้านทานนะครับลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด มิลลิโอห์มนะครับ ครับอันนี้ก็นะครับตอนเย็นแล้ว ก็ทำทั้งวันครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยจริงๆมันตั้งแต่ เสร็จตั้งแต่ห้าโมงแล้วนะครับแต่ว่ามันยังร้อนอยู่ พอดีผมไปทำธุระกลับมานะครับก็เลยมาวัดดูตอนนี้ก็เวลาทุ่ม สองทุ่มครึ่งละนะครับประมาณนั้นแหละ หลายชั่วโมงอยู่นะครับทิ้งประมาณ สองสาม ชั่วโมงแหละเนาะตั้งแต่ห้าโมงครับพักเครื่องเลย เพราะว่าปิดร้านนะครับ ก็มาวัดค่าดูตอนนี้นะครับ นี่แบตลูกเดิมเนาะ นี่ อันนี้เดี๋ยวมาวัดค่าดูก่อนว่าแบตมันได้โอเคไหมนะครับใช้ได้ไหม นี่นะครับแบตเตอรี่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี เอ นะครับนี่ครับ กู๊ดแบตเตอรี่นะครับก็คือแบตเตอรี่ดีนะครับความต้านทานนะครับเหลืออยู่ที่ หกจุดสี่ มิลลิโอห์มนะครับโอเค ก็สำหรับแบตก้อนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับนำกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ปึ๊บอ้าวไม่ขึ้น ไม่มีไฟมาเลยนะครับเนี่ย ไม่มีไฟมาเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เป็นแบตที่ลูกค้าไปใส่กับโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิด เดี๋ยวคีบแบตแป๊บหนึ่ง